นี่ครับนี่ครับนี่เออบ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเสี่ยวเอ้อห้อยขานารุ่งนะครับอยู่ที่ตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้เรามาดูรถไฟนะครับ รถไฟที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับก็คือรถไฟที่กำลังจะส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวพามารีวิวกับเจ้าของนะครับว่า ตอนนี้เป็นรถไฟแบบไหนบ้างนะครับเจ้าของอยู่ข้างหน้าครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ
ผมอดิศักดิ์คงสุบรรณนะครับเป็นเจ้าของร้านเสี่ยวเอ้อห้อยขานาลุงแล้วก็ผู้สร้างรถไฟจิ๋วขึ้นมาครับ
อ๋อนี่ครับต้องบอกเลยว่ารถไฟจิ๋วนี่น่าจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่ทำเองผลิตเองเลยเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะ ก็ที่เราเห็นนะครับตอนที่เรามาถ่ายรอบก่อนคือจะเป็นตัวนี้เนาะ
อ่าคันนี้จะเป็นเราทำจำลองจากตัวฮิตาชิ ซึ่ง
อ๋อ
เมืองไทยเราน่าจะนำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับผม
ยี่สิบสอง คันนานมากแล้ว
ครับ
คันนี้ก็เป็นจำลองมาจากคันที่มันเกิดอุบัติเหตุชำรุด นัมเบอร์สี่ห้าศูนย์สอง
อ๋อ ครับผม
ครับอันนี้ก็ ใช้งานมา ปีกว่าๆแล้วครับตั้งแต่เปิดร้าน
ครับ
ครับตั้งแต่มีร้านมา
อันนี้คือใช้มาอันนี้คือรถไฟดั้งเดิมที่ร้านเลย
ครับเดิมเดิมเลยครับ
นะครับส่วนโบกี้ก็จะเป็นในโบกี้สีฟ้าเนาะ
โบกี้สีฟ้าด้านหลังครับ
สีฟ้าด้านหลัง
ครับ
นะครับสามโบกี้นะครับ
ใช่
เนาะ ครับส่วนตัวนี้ที่เห็นก็คือเป็นรถที่ทำส่งลูกค้านะครับ
ครับอันนี้ทำขึ้นใหม่
นี่ฮะ
ระบบจะแตกต่างจากของเดิมครับจะดูสังเกตได้ง่ายที่ล้อครับผม
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับผม
ครับได้
มาดูความต่างว่าต่างกันยังไงบ้างครับมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ
อันนี้ล้อของเราจะเป็นการ ใช้ล้อที่มันมีตามท้องตลาดเป็นล้อประตูเลื่อนแล้วกลึงบ่าออกให้มันเหลือบ่าด้านหนึ่ง
อืม ครับผม ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวสร้างขึ้นมาโดยตรงเลยครับมันจะเป็นล้อเหมือนรถไฟจริง
อ๋อเหมือนรถไฟจริงเลย
เพลามันจะ ถึงกันเลยครับเพลาซ้ายเพลาขวาพี่ลอง ดูด้านด้านหลังนี้ก็มีครับนะครับจะเห็นเพลาล้อซ้ายกับล้อขวาที่มันเชื่อมถึงกันแล้วก็มี
ครับ อ๋อ
พวกแบริ่งประกบด้านซ้ายด้านขวา
อ๋อมันจะ
ตัวนี้มันจะมีลูกยางกันสะเทือนแล้วก็สปริง
ครับผม
ครับจะช่วยให้การ ทำงานมันเวลานั่งมันจะไม่รู้สึกสะเทือนมากครับ
อืมมันจะต่างตัวนี้อันนี้รุ่นเก่าท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ
อันนี้รุ่นเก่าครับเป็นเหล็กชนเหล็กเลยครับ
เนาะ มันต่างกันเลยครับผมอันนี้คือความสามารถพิเศษของรุ่นใหม่นะครับ
ครับต่างกัน ครับ
เดี๋ยว
ตัวนี้จะทำความเร็วสูงได้โดยที่ไม่เสี่ยงในการตกราง
อืม
ใช่ซึ่งรถเดิมมันจะเสี่ยงการตกรางสูง ตัวนี้เราจะจำลองมาจากของจริง แต่ว่าสัดส่วนเราจะลดลงมาครับ
ครับ อ๋อนี่ฮะ
ก็มีการทำให้สมจริงมากที่สุดนะครับ
ในส่วนสีนี่สีนี้เป็นแบบไหนบ้างครับ
สีนี้จะเป็นโทนสีที่เราใช้งานจริงอยู่ในเมืองไทยคือตอนนี้เป็นสีของโบกี้ชั้นสาม
อ๋อโบกี้ชั้นสาม
ครับโบกี้ชั้นสามจะเป็นสีนี้เลยครับจะเป็นสี ออกม่วงๆหน่อยแล้วก็มีแถบสีเหลืองกับสีขาวที่เป็นช่องหน้าต่าง
ครับ ดูครับเหมือนมากครับสวยมาก
เหมือนครับเหมือนกันเดะเลย
ครับสวยมากเลยนะครับ อ่าส่วนคันนี้ที่ทำใหม่นะครับจะตอนนี้คือมีทั้งหมดสี่โบกี้ใช่ไหมครับ
ครับมีทั้งหมดสี่ตู้โดยสารครับก็จะเอาไปทำ
อ๋อ
ขบวนที่ร้าน อ่า หลังสวนคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์เตรียมตัวพร้อมนั่งรถไฟนะครับตอนนี้นะครับกำลังเกือบเสร็จแล้วใกล้จะติดตั้งแล้วครับผม
ใช่ครับ ครับ
อย่างลำคันใหม่เนี่ยคือได้ข่าวว่ามันแรงเครื่องแรงเนาะสามารถลากได้กี่โบกี้ครับ
ครับ คันใหม่นี่เคยผมลากสูงสุดอยู่ที่
สูงสุดเลย
แปด กับเก้ากับเก้ากับหัวตัวนี้คือลากได้สบายเลยครับ
แปดโบกี้ อ๋อลากได้สบายเลยอืม
ใช่เพราะว่าคันใหม่นี่มันจะเป็นการขับเคลื่อนทั้ง สิบสองล้อ
ครับ
และที่สำคัญเลยคือมันมีขุมพลังงานที่ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งมีในบ้านเรา
อ๋อ
นะครับก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเรียกว่าแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี
ครับ
แบตเตอรี่แมงไอ เอ็น เอ็ม ซี นิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแอมป์
ครับ อ๋อ
ขนาดยี่สิบสี่โวลต์นะครับก็ สามารถวิ่งรอบตรงนี้ได้สามร้อยห้าสิบกว่ารอบ นะครับตรงนี้สามารถวิ่งรอบ
ต้องบอกก่อนว่าระยะทางตอนนี้คือรอบหนึ่งประมาณกี่เมตรครับ
ประมาณสองร้อยเมตรครับ
สองร้อยเมตรวิ่งได้กี่รอบนะครับ
สามร้อยห้าสิบห้ารอบ
สามร้อยห้าสิบห้ารอบต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้สุดยอดจริงนะประหยัดน้ำมันมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ไม่ต้องใช้น้ำมันครับตัวนี้
อืม
ก็ตอบโจทย์ในสภาวะเศรษฐกิจน้ำมันแพง
ครับผม
<laughs> อีกอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือมีระบบ ระบบเบรกอัตโนมัติ
ครับ
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเราสามารถเบรกอัตโนมัติรถจะหยุด ให้ทันทีเลยครับซึ่งรุ่นเก่าไม่มี
อ๋ออ๋อต่างกับไอตัวรุ่นนี้นะครับที่มีความต่างนะครับพัฒนาให้แบบเดิม
ใช่ ใช่ต่างจากรุ่นนี้ นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
มาแล้วครับ
ตัวนี้กำลังมาแล้วครับหัวหัวจักรนะครับมาแล้วครับ
อืม นี่บอดี้ครับ
สวยมากเลยครับผม นี่ครับ แกะใหม่ป้ายแดงครับ นี่ฮะเดี๋ยวพามาดูกันครับ มาดูอันไหนข้างหน้าข้างหลังนี่
อันนี้จะเป็นข้างหลังครับนี่ข้างหน้า
อ๋อมาดูข้างหน้านะครับ
ข้างหน้า
โอ้นี่แกะกล่องป้ายแดงครับพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ นี่ครับข้างหน้าครับสวยงามเลยครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวจะเอามาประกอบนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเทสอยู่ที่นี่ครับผม กำลังจะเทสก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเอามาครอบเอามาใส่นะครับมาดูบรรยากาศนะครับสดๆนะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นหัวรถจักร คิว เอส วาย
ครับ
คิว เอส วาย นี่คือทางรัฐบาลไทยได้สั่งซื้อจากรัฐบาลทางบริษัทญี่ปุ่น
ครับ
ไปบริษัทจีน ที่ทำมาเพื่อที่จะเอามาทำขบวนแทนคันเดิม
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราก็อัปเดตให้มันทันสมัย
ครับ
คือ เมืองไทยมีเราก็ต้องมีครับเราก็ต้องทำได้
เอาลงมาแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วครับโอ้โหนี่ฮะ
เนี่ยลงไปแล้วครับลงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ความสวยงามเกิดขึ้นทันทีนะครับโอ้นี่ฮะ
ครับ
มาแล้วครับ ใหม่ๆป้ายแดงครับ
ครับ
ประกอบลงไปแล้วครับ
นี่แล้วเรียบร้อย
ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ สดๆเลยครับ
อ่า
พี่น้องกาฬสินธุ์ครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับหลังสวนคาเฟ่นะพบกันเร็วๆนี้นะครับผม
ครับ
นี่ครับตอนนี้กำลังประกอบอยู่ครับผม
อ่านี่แหละ
นี่ครับตอนนี้เราก็เห็น เต็มรูปแบบนะครับความสวยงามนะครับ นี่ฮะขบวนรถไฟคันใหม่ป้ายแดงนะครับผม พบกันที่กาฬสินธุ์นะครับแต่วันนี้คือเราจะลองนะครับที่เสี่ยวเอ้อขานารุ่งที่นี่นะครับ ทดลองนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าความเร็วนะครับมันต่างกับรุ่นเก่าอย่างไรบ้างครับ
คันนี้จะเร็วกว่าครับเร็วกว่าแล้วก็กำลังลากจูงจะดีกว่า เพราะว่ามันได้ขุมพลังงานจากตัวแบตเตอรี่
อ๋อ ครับ
ที่เป็นรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็เป็นเทคโนโลยีของมอเตอร์ที่เป็นรุ่นใหม่ด้วยครับ
ครับ
มันก็เลยได้กำลังค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของการอัตราทด
อืม ครับ
เพื่อให้มันมีกำลังลากจูงที่ คือสามารถขึ้นเนินชันๆกว่าเดิมได้
อ๋อ
ครับของที่กาฬสินธุ์ก็จะมีพื้นที่ที่มันค่อนข้างชัน
ครับ
ผมก็เลยต้องออกแบบตัวรถให้มันสอดคล้อง
อืม
หรือให้มันรับกับทางสภาพ ภูมิประเทศของทางนั้น
ครับผม
ครับ เนี่ยเราก็ทำ
เนี่ยท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่แบบอ่าจะเอาไปใช้ในสวนในการลากผลผลิตทางการเกษตรนะครับปุ๋ยลากอะไรต่างๆนะครับข้ามสวนสามารถที่จะติดต่อมาได้อาจจะติดตั้งรางนะครับข้ามไปยังสวนนะผลขนกล้วยขนปุ๋ย นะครับได้อย่างดีเลยครับผมพละกำลังใช้ได้อย่างดีนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ฮะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะได้นั่งได้ลองครับ
อ่า
ตอนนี้ผู้โดยสารมารอแล้วครับอยากนั่งเลยครับ <laughs> นี่ฮะสุดยอดจริงๆครับผม
ผู้โดยสารมารอแล้ว ครับ
เดี๋ยวนะครับคลิปต่อไปเราก็จะพาท่านผู้ชมมานั่งดูนะครับรถคันใหม่นะครับได้ข่าวว่าเร็วแรงนะครับ
นะครับ ครับเร็วแรง
เดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อะไร พ้นแล้วบ่
นะครับก็นะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้สรุปนะครับว่าอ่ารุ่นใหม่รุ่นเก่าเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างครับผม
คือเราก็ ย่อส่วนจากของจริง ลงมาให้มันเล็กลงมันไม่ใช่แค่เล็กลงแค่ขนาดทั้งสมรรถนะของจริง แล้วก็สมรรถนะของ จำลองที่เราทำมาเนี่ยเหมือนกันครับ คือปัจจุบันการที่จะไปภาคเหนือเนี่ย การขึ้นดอยขุนตาลน่ะปกติเขาจะพหุสองหัวแบบนี้
ครับ
คือใช้สองหัวในการลากขึ้นดอยนะครับ ซึ่งปัจจุบัน รัฐบาลไทยก็สั่งซื้อไอ้หัวนี้เรียกว่าหัวรถจักรอุลตร้าแมนมาหัวเดียว
อ๋อ
สามารถลากจูงขบวนได้โดยไม่ต้องมีการพหุ
อ๋อครับ
ครับนั่นมันก็คือทำให้เกี่ยวกับการ ลดต้นทุน ลดค่าบำรุงรักษาแล้วก็เพิ่มสมรรถนะในการ ลากจูงผู้โดยสารไปให้ถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดคันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
คันนี้ก็สามารถเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่า ตัวนี้สามารถลากหัวตัวนั้นไปได้ไหมโดยที่เราไม่ได้สตาร์ทเลย
อ๋อ ครับ
เราจะ จอดไว้เฉยๆซึ่งหัวหัวมันมีน้ำหนักประมาณเกือบตันครับ
โอ้เฉพาะหัวตัวนี้นะครับหนึ่งตันนะครับ
ใช่ครับเป็นตัน เป็นตันนะครับ
หนึ่งตันนะครับ
ใช่เป็นน้ำหนักเป็นตันนะครับ
เป็นตันเลยครับไม่ใช่เบาๆอ๋อ
เดี๋ยวเราจะเอาหัวตัวนี้ลากให้ดูตัวหนึ่ง แล้วดูลักษณะ นะครับคือเหล็กของรางมันจะมีความลื่นแล้วตัวล้อก็จะมีความลื่นกำลังของมันนี่สามารถผลัก ลากมาได้สบายเลยครับ
อืมครับ
แล้วน้ำหนักกดเพลามันค่อนข้างเยอะ
ครับผม เนี่ยก็ครับใครที่สนใจนะครับขออ่าติดต่อนะครับว่าเบอร์โทรติดต่อเพจนะครับใครที่อยากได้รถนะครับ ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ครับทางเพจของของผมก็จะเป็นเพจรถไฟจิ๋ว
ครับ
ครับเพจรถไฟจิ๋วพิมพ์เข้าไปใน Facebook ก็เป็นรถไฟจิ๋วก็จะเจอเลยครับ
ครับ
ก็เบอร์โทรของผมก็จะเป็น ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เก้า
ครับผม
เบอร์อดิศักดิ์ครับ
ครับติดต่อมาได้เนาะก็สามารถที่จะติดตั้งได้ทั่วไทย
ครับ ครับติดตั้งได้ทั่วประเทศ
ต่างประเทศก็ไปได้เนาะ
ต่างประเทศก็มีครับก็ก็ล่าสุดก็มีลูกค้าที่จังหวัดน่านแต่รถไฟที่จังหวัดน่านก็จะเป็นรถไฟรถจักรไอน้ำ
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับรถจักรไอน้ำก็จะมีการจำลองมี ไอน้ำมีการขับเคลื่อนมีระบบการชักคือเด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักรถจักรไอน้ำ
ครับ ครับ
เพราะว่ารถจักรไอน้ำเราได้ยกเลิกการใช้ไปนานมากแล้วเพราะเกี่ยวกับการใช้เชื้อเพลิงแล้วก็รวมถึงมลพิษ
อืมครับผม ครับ
ทุกวันนี้ก็เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้านะครับแต่เราจะทำขึ้นมาให้มันลักษณะคือจำลองให้มันเล็กลงเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าอ๋อสมัยก่อนรุ่นบรรพบุรุษเรามีการใช้รถจักรไอน้ำในการขนส่งผู้โดยสารขนส่งสินค้าไปมาหาสู่กันนะครับว่ามันไปได้ยังไง
อืม ครับ
นะครับ
อืมนี่ครับท่านผู้ชมครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับผมรถสวยๆนะครับใครอยากได้ที่อ่าไปในส่วนของคาเฟ่ของตัวเองหรือเอาไปไว้ในส่วนของตัวเองนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ